ครับ นายณัฐพล บุตรชานะครับ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สองวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีขอนแก่นนะครับ วันนี้พวกเราได้นำตำนานรักแห่งท้องทุ่งบางกะปิ ตำนานรักของขวัญเรียม ซึ่งจะนำเข้ามาในธีมของคำว่า สิ่งแวดล้อมและสุขภาพอย่างไรนั้น ขอเชิญเพื่อนๆวิทยาลัยต่างๆ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
มองกล้องหน่อยเนี่ย
นับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สาม สี่ สอง สาม หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง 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 สองสามสี่ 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 หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่ เพียงไหน สอง แต่ใจรักยังมั่นคง
หนึ่งสอง
ขอสู้ด้วยใจสูงส่ง
หนึ่งสอง
ยืนยงตราบชั่วดินฟ้าเอ่ย
เชียร์ลีดเชียร์ลีดแก้มือนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อันความกรุณา ราณี
จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่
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 จากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน
หนึ่งสองสามสี่
ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า
หนึ่งสองสามสี่
พระโปรดเกล้าประทานให้ ใจทวิน
หนึ่งสองสามสี่
ใช้คุณค่ากรุณาไว้อาจิน
หนึ่งสองสามสี่
ดังวาริน
หนึ่งสอง
จากฟ้าสู่สากล
หนึ่งสองสามสี่
อันพวกเราเรานักเรียนพยาบาล ปาณิธานอนุกูลเพิ่มพูนพล
หนึ่งสอง
เรียนวิชากรุณาช่วยปวงชน
หนึ่งสอง
ผู้เจ็บไข้ได้พ้นทุกข์ทรมาน
สอง
แม้โรคร้ายจะแผ่พิษถึงปิดชี
หนึ่งสอง
ใจยึดหลักดวงประทีปคือสงสาร ยอมเหนื่อยยากตรากตรำใจสำราญ
สอง
อุทิศงานเพื่อคนไทยทั้งใจกาย
ใช่ ใช่ แก้มืออ้าว นับ ห้าหกเจ็ดแปดสามแปดสี่
ทายซิใครเอ่ย
อืม มือหนาหยาบกร้านเช่นนี้ คงเป็นมือไอ้ทิวสินา
นี่แน่นี่แน่ไม่เล่นด้วยแล้วไอ้พี่ขวัญบ้า
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเรียม พี่เจ็บ
เจ็บสิดี อยากมาว่าให้เขาก่อนทำไม
พี่ขอโทษ มือนุ่มๆหอมๆแบบเนี้ยทำไมพี่จะจำไม่ได้ล่ะจ๊ะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ไปพายเรือเล่นดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิจ๊ะเรียม รอพี่ด้วย
พี่ขวัญ พี่ขวัญ ไอ้พี่ขวัญ
อะไรจ๊ะเรียม เรียกพี่ทำไม
จ้องหน้าอยู่ได้ หน้าเรียมมีอะไรแปลกหรือ
เปล่าหรอกจ้า พี่แค่รู้สึกว่า เอ็งน่ะโตเป็นสาวแล้ว สวยขึ้นนะ
นี่แน่นี่แน่ พี่ขวัญก็ ฉันจะไปเก็บสายบัวให้แม่ดีกว่า นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว
พี่ไปด้วย
ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเชียร์ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
เก็บมือ
เก็บมือนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชัด
นี่ขออัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์
อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
สามสี่
เสียงเอ่ยเสียงแว่วแผ่วไพเราะ
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ก็มีผักคะน้าผักบุ้งหลายอย่างเนาะ
ดูแล้วน่ากินจังเลยหมอขอชิมด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับ
อร่อยจังเลยทานอาหารสุขภาพดีแบบนี้ ขอตรวจสุขภาพหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ประจำบ้านแห่งนี้นะครับ อ่าพวกคุณเนี่ยเห็นแต่สูบบุหรี่ ดื่ สุราเท่านั้นเลยไม่ต้องการอะไร ถ้าเป็นสีของภาวะตับแข็งได้นะครับ ไหนไหนไหนขอตรวจสุขภาพหน่อย
สามสี่ หกเจ็ดแปด บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้
ขอให้ตายด้วยความหอมยา
สามสี่
โอ้พี่กันน้องพี่มองดังทองแสนแสบเจ็บช้ำดังน้ำย่อแฝบแฝบแสบแสนจะทน โอว่ากังหันทุกวันมันพัดสะบัดวนอยากจะรู้กี่คน จะหมุนกี่หนต่อวัน จากเดือนสิบสองฟากทองจะนองน้ำหลำอยู่ไกลกันคนละฝั่งฝั่ง ยังร้องซ้ำกัน สิ้นเดือนสิบสองน้ำนองแห่งทองผ่อนพันสิ้นความรักต่อกัน เหมือนกังหันเปลี่ยนทางลม แสนแสบแสบแสนเปรียบแม้ชื่อของพี่มนพี่มองถึงไอตามช้ำแสบแสบสัน แต่ทองยังช้ำเหลือไว้เพียงน้ำขุ่นตมที่จึงช้ำจึงช้ำจึงคมคมต้มเสียก็พอ
ข้ารักผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ยังสามารถรักเขาไม่ได้ อีเรียม ไอ้ขวัญ เอ็งทำอะไรลูกสาวข้า อีเรียมเอ็งหุบปากแล้วกลับบ้านกับข้าเดี๋ยวนี้ ข้าบอกว่าเดี๋ยวนี้ สาวข้าอีกถึงยังไงเสียอีเรียมมันก็ต้องไปกรุงเทพอยู่ดี ข้าทำไม่ได้ พ่อข้ารักเลี้ยมมาก
ข้าไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ถ้าเช่นนั้น คงจะมีแค่ความตายเท่านั้น ที่จะพรากข้าจากอีเลียมได้
ถ้าเช่นนั้น เจ้าก็ตายซะเถอะ